สวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมมาเจอกันอีกครั้งกับผมป้อม by สามหกศูนย์ Connect Club Learn more contribute more earn more วันนี้พูดถึงเรื่อง BitCraft Alpha นะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาช่วงแรกก็ลองกดลิ้งค์เข้าไปได้นะครับผมพอกดลิ้งค์เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับผม อ่านี่ผมเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นหน้าจออ่าให้ใส่อีเมลนะครับผมซึ่งอันนี้ผมใส่อีเมลไปเรียบร้อยแล้วนะ เป็นหน้าจอปกติเลยครับผมแล้วก็ใส่อีเมลของเราเข้าไปนะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บเรามาที่อีเมลเรานะครับผมเลือกที่ล็อกอินเข้าไปนะครับเมื่อล็อกอินเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับผมหน้าจอจะเป็นแบบ แบบนี้นะครับวิธีการในการล่า quest ไม่ยากครับผมไม่ได้ยุ่งยากเลยมีเชื่อมต่อ Connect นะครับอ่า Discord นะครับผม Twitter นะครับ Follow ติดตามนะครับผม Twitter อ่าติดตาม Clockwork นะครับผม Lab นะครับผมแล้วก็ Retweet นะครับผมจากนั้นก็ดู teaser นะครับผม trailer นะครับผมแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็เชิญชวนเพื่อนนะครับผมเข้ามาใน ระบบนะครับผมก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับผมก็มีการเชิญชวนนะครับผมปกติเราจะมี reward ให้นะครับผมก็คือคนที่เราเชิญชวนมาสามคนนะครับเราก็ได้พันนะครับผมคนที่เชิญชวนมาเชื่อมต่อนะครับผมหรือเสร็จ complete ห้า quest ก็จะได้เพิ่มไปอีกนะครับผมซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับผม อีกทางหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับผมมีเวลาจนถึง วันที่สามสิบเอ็ดมีนานี้นะครับผมซึ่งถือว่าไม่เร็วและช้าจนเกินไปนะครับสำหรับทุกท่านนะครับผมอันนี้ก็บอกกันไว้ก่อนนะครับผม โอเค อ่าแน่นอนเราต้องไปเอา role ก่อนนะครับผมสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับผมเพราะว่าอะไรครับผมตัว Community Role นะครับผมเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรานั้น สามารถที่จะทำหลายๆอย่างต่อเนื่องได้นะครับผมจากตัวระบบมันนะครับอันนี้ก็บอกกันไว้ก่อนนะ แล้วก็กดเงื่อนไขปกติครับผม นี่เราก็จะ อยู่ในระบบของเขาให้เรียบร้อยนะครับผมไม่มีปัญหาอะไร Bitkub Chart นะครับผมซึ่งมันก็จะมีให้เรานะครับผมเลือก role นะฮะนี่ yes please information Achieve นะครับผมแล้วก็จะไปเลือก Archive นะครับผมนี่ ซึ่งก็จะมีให้เลือกหลายๆตัวนะฮะ Server Share Order Meme นะครับผม Creator นะครับผม Question อ่า พยายามไล่ดูนะครับผมว่าไหนที่เราสามารถทำได้บ้างนะครับผม ในผมพยายามให้ไล่ดูก่อนนะฮะ ถ้าเราเลือกตรงนี้เราจะไม่มีขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นแบบปกติปกติเนาะ ซึ่ง การเลือก yes นะครับผมเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับผมที่คุณสามารถทำอะไรหลายๆอย่างในนั้นได้นะครับผม มี Server Guide นะครับผม โอเค จากเข้ามาใน Discord เสร็จปุ๊บนะครับผมเรามาเริ่มนะครับผมทำ quest กันดีกว่านะฮะ เราเชื่อมต่อ Connect Twitter แล้วใช่ไหมอ่าเราก็ Connect นะครับผมกับ Discord ของเรานะครับให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นการยืนยันนะครับผมว่าเออเราอยู่ใน Discord แล้วนะครับผม เป็นการเชื่อมต่อลิงก์จาก Discord กับตัวเกมนะครับผมนี่เรียบร้อยกด claim claim reward จบครับผมเรียบร้อย ไม่ยากเห็นไหมครับผมง่ายนิดเดียว Connect Twitter ครับ ทุกครั้งนะครับผมที่คุณ Connect Twitter นะครับผมก็พยายามดูด้วยว่ามันมีอะไรให้เราไอ้นี่ด้วยนะครับผมมันจะมีเขียนไว้นะว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็ถ้าไม่มีเงื่อนไขพิเศษพิเศษหรือแปลกๆนะครับผมก็กดยืนยันได้นะครับ ถ้ามีเงื่อนไขพิเศษแปลกๆประหลาดๆนะครับผมก็ต้อง recheck กันให้ดีนะครับผมอันนี้ก็บอกกันไว้ก่อน กดติดตามนะครับผมนี่ follow ถ้าคุณกดเรียบร้อยแล้วคุณก็กด confirm นะครับเพื่อยืนยัน ซึ่งผมติดตามไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ confirm เรียบร้อย จากนั้นก็ follow ต่อนะครับผมติดตามต่อ confirm Claim reward เรียบร้อยครับ ไม่ยุ่งยากเห็นไหมครับ Community เอ็กซ์ พี นี้เอาไปทำอะไรได้นะครับผมก็แน่นอนครับเวลาช่วงเวลาหนึ่งนะครับผมของกิจกรรมเนาะมันก็สามารถที่จะเอาไปทำเพิ่มเติมได้นะครับในอนาคตนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะสำหรับผมนะผมมองอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าสำหรับใครนะครับผมที่ไม่เคยแบบเล่นเกมหรืออะไรนะครับผมมันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มา recheck กันได้นะฮะถ้า retweet แล้วไม่ขึ้นมานะครับผมให้กด re อ่า refresh นะครับผมหรือ เอฟ ห้า นะครับผมมันก็จะทำให้เราขึ้นมาให้เราดูนะครับโอเคจากนั้นก็กดไปที่ดู teaser กันนะครับ
And we're back with March Sadness, and the team is looking down the barrel of a four fifty-five meeting.
Can they turn it around?
มาเรามาดูกัน มาจาก ไอ จี เอ็น นะครับผมซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นเกมนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะต้องยอมรับนะถ้าลง ไอ จี เอ็น นี่คือเป็นเกมระดับ A plus นะครับผม ไอ จี เอ็น ไม่ได้โฆษณาเกมโมซัวนะต้องบอกไว้ก่อนเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับผมก็เป็น craft craft แล้วก็สร้างของสร้างบ้านนะครับ สร้างอาณานิคม คุณสามารถเลือกเส้นทางของคุณได้ จะเป็นตกปลา ตีอาวุธ ตีของ สำรวจโลก ปรับเปลี่ยนพื้นที่ ก่อสร้าง เลือกแต่งตัวนะครับผมก็สามารถเลือกได้ แล้วก็มี Unique Traveling นะครับผม สำรวจโลก โอ้น่าสนใจผมว่า แล้วก็ค้นหาพื้นที่ลึกลับ Bitkub Age of Automata เริ่มโอ้กุมภาแล้วนะครับผมเร็วมากนะกุมภาเอ้ยไม่ใช่ดิกุมภาขออภัยอ่าเมษาวันที่สองนะครับ April นะครับผมผมว่าเร็วอยู่นะ ลองไปเล่นดูได้ครับผมอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราชอบใจนะครับผมเรากดไป ถ้าเรารู้สึกไม่ถูกจริตเรานะครับผมอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละท่านนะครับผมอันนี้ก็บอกไว้ก่อน เนี่ยพอเราเสร็จแล้ว quest ก็เรียบร้อยนะครับผมนี่แล้วก็มี Alpha Awakening นะครับผมซึ่งคอลเลคชันนี้มันเป็นเก็บไอเทมของเรานะฮะเราเก็บได้เนาะแต่ละอันนะครับเก็บไว้ Discord Role นะครับผมเก็บ Awakening Mask นี่ซื้อฮะซื้ออะไรซื้อได้ซื้อครับ อันนี้เก็บไม่ได้ไม่เป็นไร อันนี้ Community Paragon Discord Discord Role นะครับผมซึ่งเราก็สามารถที่จะไปเก็บกันได้นะ อันนี้ก็ Alpha Awake นะครับผม Title Discord นี้เก็บหมดแล้วนะฮะ Collection ซึ่งถามว่า Collection เหล่านี้เนี่ยจะทำอะไรได้นะครับผมเราก็จะไปดูที่ส่วนนี้ได้นะฮะนี่ Test เราจะมี Collection ขึ้นมานะครับผม Alpha Supporter ขึ้นมานะฮะนี่เราก็จะมีเราสามารถเข้าไปในแต่ละอันได้นะครับ Bitkub Meme นะครับผมไปใส่ได้ Community นะครับผม นี่นี่ get job นี่คุณสำรวจครบแล้วนี่นะฮะ ซึ่งแต่ละอันนะครับผมก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราสามารถจะเข้าไปและพูดคุยได้เพิ่มเติมนะครับผมในอนาคตนะ เราจะส่งอะไรไปก็ได้นะครับผมมันก็เป็นสิทธิ์ของเราเหมือนกันนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าคือถ้าเราต้องการที่จะ พัฒนานะครับผมแล้วก็ได้แต้มขึ้นนะครับผมเราก็จำเป็นต้องเข้าไปร่วมนะครับกับเขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็บอกกันไว้ก่อนนี่ แล้วก็ดูภาพรวมได้ overview นะครับผม complete quest นี่ quest ที่เรา complete แล้วนะครับผม leaderboard ตอนนี้นะครับก็ไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวไปดูกัน คือ leaderboard เนี่ยก็จะเป็นชวนเพื่อนนะโอ้โหดูชวนเพื่อนแบบเยอะมากอะ่ะโคตรเยอะอีลอนมัสด้วยนะฮะประเด็นอีลอนมัสเล่นด้วยนะฮะ จริงก็ไม่ค่อยต้องอย่าไปเชื่อมากนะว่าอีลอนมัสเนี่ย โอ้แต่ top top ร้อย top ร้อยนี่ถือว่าเยอะมากนะครับผมแล้วก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นกรณีที่ดีนะครับผมก็ถ้ามาชวนชวนเพื่อนได้ก็เชิญชวนกันนะครับผมแล้วอย่าลืมซื้อ role ด้วยนะครับผมอันนี้สำคัญนะครับผมแล้วก็มี earn game ข้างในด้วยนะครับผม โอเคครับประมาณนี้คร่าวๆอย่าลืมกดลิงก์ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ